ถวาย ตรง ลำดับดังต่อไปนี้ครับ โรงเรียนไทยรัฐวิทยา สิบสาม โรงเรียนบ้านแม่ขะเมย โรงเรียนบ้านท่าตะคอมิตรภาพที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง โรงเรียนบ้านห้วยกวางเทีย
แต่ก่อนที่ถึงตรงนั้นเนี่ยอยากพูดอะไรให้ทุกท่านเป็นคนครับ ยกมือครับ บ้านเมืองเราตลอด หรือว่าเดือนไหนที่สามสิบกันยายนนี่แหละ ในเนื้อหาของมันเนี่ย ที่เขาอ่านแล้วก็ไม่ได้รู้สึก อย่างที่คนเขียนตกใจ ง่ายที่สุดครับ เอาไปออกข้อสอบ อาจจะได้ผล ก็เชื่อครับว่าท่านอาจจะมีวิธีที่
แต่ดูแล้วผมแค่คุณเขียนก็โอเคแล้ว
หนึ่งสองสามครับ
เขาก็จะกำหนดมาครับว่าใช้เลนส์ไหนบ้าง
เหมือนเตรียมอุดมเนี่ยใช่ไหม เข้าไปถ้าไม่ต้องสอนกันแล้ว
โรงเรียนที่คุณอยากจะบอกอะไรกับพระองค์ท่านบ้างคะ
ค่ะในนามผู้บริหารสถานศึกษานะคะ รู้สึก เป็นเกียรติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ในวันนี้ได้รับโอกาสได้รับพระราชทานนะคะ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนนะคะ เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ สี่สิบสี่ แล้วนะคะ ก็จะได้นำหนังสือสารานุกรมเล่มนี้นะคะ ไปเผยแพร่ให้กับคณะครูและก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะ รวมทั้งนักเรียนนะคะ ได้เรียนรู้นะคะ ทั้ง สี่สิบสี่ เล่มค่ะ เพื่อที่นักเรียนนะคะจะได้นำความรู้ในสารานุกรมแห่งนี้นะคะ ไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียน แล้วก็เผยแพร่ต่อผู้ปกครองชุมชน แล้วก็สังคมต่อไปค่ะ
กระผมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่พระองค์ทรงพระราชทานนะครับสารานุกรมไทยนะครับฉบับพระราชทานนะครับเล่มที่ สี่สิบสี่ นะครับกระผมก็จะ น้อมนำนะครับหนังสือเล่มนี้นะครับไปใช้ประโยชน์นะครับในโรงเรียนนะครับในการถ่ายทอดความรู้เนื้อหาสาระนะครับให้กับ ลูกๆนักเรียนนะครับได้ศึกษาค้นคว้ารวมทั้งบุคลากร ทางการศึกษาในโรงเรียนด้วยนะครับครับผม